HacLiT。
เอ้าไม่เปลี่ยนด้วย โอเค มา <laughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ HacLiT กันอีกแล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Honkai Impact กับการเปิดกาชา part 2ของฟูกะนั่นเองโอ้โหคือรอนานมากนะครับตอนนี้มีเพชรอยู่หมื่นกว่า มีเพชรอยู่หมื่นแล้วก็มีตั๋ว แล้วเราก็มี ไอ้นี่อีก อะไรอะตั๋วอุปกรณ์โอ้โหบอกเลยว่าพร้อมมากนะครับเอาเดี๋ยวนะตั๋วอุปกรณ์ต้องอันไหนวะอันนี้อ้าวนี่มีลดราคา เป็นไง สุ่ม10ครั้งแรกลด 30% ก็เพราะว่า patch ไอ้ part ใหม่ด้วยมั้งมันเลยนี่นะครับเนาะซึ่ง อัตราการออกเนี่ย ก็ น่าจะเหมือนเดิมเนาะถ้าเป็น part 2เนี่ยก็คือ อาวุธเนี่ยการันตี60แน่นอนเนาะโอเคซึ่ง stigma อะไรเขาก็ไป craft มาได้แหละนะโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดในส่วนของ ตัวของฟุกะนั่นเองนะครับโอ้โหรอตั้งแต่วันศุกร์แล้วแหมในที่สุดก็มาสักทีนะโอเคเดี๋ยวเราไปเลยนะครับ10 roll แรกไหมไม่มี10 roll แรกแล้วเพราะว่าอันนี้เราดองตั้งแต่ part แรก part ก่อนแล้วโอเคงั้นไป ดูซิจะได้ไหม7ตัวลองคิดดูก่อน7ตัวจะได้ไหม ถ้าได้ภายใน7ตัวเราก็จะมีไปเปิด ในส่วนของไอ้นั่นเลยในส่วนของอาวุธต่อ มันก็จะมีเหลือๆซึ่งอาวุธเนี่ยก็จะโอเคนะถ้าได้อะ ลองดูดิ โอ้โหยังไม่มานะตัว16แล้วตอนนี้16 15นับถอยหลังเรื่อยๆครับ เลนลึกด้วยไง เขาปรับลดการันตีลงมาด้วยก็โอเคอยู่ เพราะไม่งั้นเราได้เปิด30แน่ <laughs> โอเคเหลือ14ครั้ง ดูสิ ออกเถอะ โอ้โหยังไม่ออกเหรอ คือไม่อยากกด10อ่ะ คือกลัวว่ากด10ไปแล้วมันจะไม่ออกอะดิ โอ้โหยังไม่ออกเอาตัวสุดท้าย เอาแล้วเมื่อกี้มันอะไรขึ้นมาไม่รู้เดี๋ยว งง อ๋อน่าจะเป็นในนี้มั้ง โอ้ยังไม่มา เดี๋ยวนะถ้าเรากด280มันจะมีเศษเหลือให้ อันนี้เปล่า อ่ะสักทีหนึ่งแล้วกัน สักทีหนึ่ง โอ้ไม่ออก สงสัยต้องกด10แล้วอ่ะ กด10แล้วกันอ่ะ ไม่ต้องกดแล้วครับ คือถ้ากดไปทีละ อันนี้ก็ไม่น่าออกแล้วเนี่ย อุ้ย เอ้าแล้วมันไม่ขึ้นสีรุ้งเหรอไม่ขึ้นสีทองเหรอ เอ้ยโอเคฟุกกามาละ เฮ้ย2ตัว โอ้โห แล้วพี่มา2ตัวเลยเหรอ โอ้โหฟุกกา2ตัว โอ้โหได้เศษมาด้วย สวยเลยโอ้สุดยอดโอเคต่อไปเรามาเปิดในส่วนของอาวุธกันต่อ เปิดอันนี้1ทีก่อน เปิด1ทีก่อน ขัดเกลาไปขัดเกลาไป โอเคน่าจะได้สัก30มั้ง เอาไป10โล ต่อเนื่องต่อเนื่อง คือเป็นไปได้ก็อยากได้อาวุธเลยอะเฮ้ยกดรัวๆนี่ เฮ้ยสติกมาออกไว กลางออกมาแล้วครับ เหลือ อาวุธแล้วก็สติกมา บนล่าง ซึ่งเรามีกล่องอยู่โอเค โอเคแล้วก็ ขอสติกมาอันไหนก็ได้แล้วก็ขออาวุธด้วย ขออาวุธด้วย เปิดทีละตัวด้วย เปิดทีละตัวไปด้วย เอ๊ะมันจะมาไหมนะ คือทิกอยากลุ้นยังไงให้ลุ้นก็กดรัวๆครับแล้วก็รอมันขึ้นทีเดียว มันจะได้เปล่า ไม่งั้นเราต้องมา กังวลทีละตัวทีละตัวอะไรอย่างนี้อีก สติ๊กมา ตัวก็ได้ โอ้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันที่อยากได้อะเฮ้ยอาวุธมา อาวุธมาแล้วโอ้สวยเดี๋ยวนะสติ๊กมาอันนี้ของมีเลยว่าดีมีแล้วต้องย่อย โอเคเหลือโอ้โหขาดอีก800แม่ สติ๊กมาอีกอันสติ๊กมาอีกอันสติ๊กมาอีกอัน ไม่โอ้โหสติ๊กมาอยู่ไหน เอาที ละครั้งเนี่ยอะ คือ สติ๊กมา อันหนึ่งสุดท้ายเลยอันเดียวอันเดียว อันเดียว ออกได้ไหม ขออันเดียว มาเถอะ มาเถอะพี่มาเถอะน้อง มันให้เวลา3 วันน่ะเก็บไม่ทันหรอกโอ้โห รัวๆครับจังหวะนี้ ไม่มีอะไรรัวไปเท่านี้อีกแล้ว โอ้โห30แล้วนะ ออกเถอะพี่ อันเดียว โอ้อันเดียวมึง โอ้ย โอ้โหอันเดียวออกยากด้วย อันเดียวอันไหนก็ได้อะ ไม่ใช่เอา stigma อะไรมาให้ก็ไม่รู้แล้วก็มาแลกไม่ได้เนี่ย โอ้โห ไม่ได้ห่าอะไรเลย คือก็อยากอธิษฐานนะ แต่ว่า นั่นแหละครับมันไม่ได้ซ้ำอ่ะโอเคแต่ว่าเราได้ตัว มาแล้วนะครับก็อยู่ไหนวะ นี่ โอเค ได้มันเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้เศษชิ้นส่วนมาด้วยซึ่งทำเป็น S1 ได้ค่อนข้างดีอ่ะเลื่อนเลย
人為的崩落の力もまだまだ精進できるかもしれません。
อุ้ยแล้ว S2 ได้ต่อเหรอ โอ้โหได้ 2S สวย ดีเยี่ยมเลย โอ้โหได้ 2S ว่ะแล้วก็ได้อาวุธมาอาวุธเปลี่ยนเลยเปลี่ยนใส่ให้ แล้วก็ skill stigma ก่อนคือผมยังไม่อยากจะ ไอ้นี่ครับเขาเรียกว่าอะไร รอคือจะรอ stigma อีกอันหนึ่งให้มันออกก่อน คือถ้ามันยังไม่ออกเนี้ยเราก็แบบ ไม่ได้ไงแล้วไอ้บ่ออธิษฐานก็คือมันน่าจะ คือมันบ่ออธิษฐานนะครับมัน reset อยู่แล้ว เพราะงั้นมันไม่ได้เก็บการันตีไปด้วยถ้าจะ เอา ก็อยากจะรอ stigma อีกอันหนึ่งออกก่อน stigma อีกแค่อันเดียว โอเค part นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าได้ โอเคอยู่นะ มันที่จริงมันก็ไม่ค่อยโอเคหรอก พูดจริงๆนะมันก็ไม่ค่อยโอเค
デュランダル、
เอามีโดลันดอลอีกเอาเลื่อนเป็น
指示をください。
SS
努力は必ず実ります。
มันยังไม่ SS อีกก่อนเนี่ยโดลันดอล คือมันมีหลายตัวนะที่ปั้นเป็น TSS ได้แต่ผมขี้เกียจปั้น คือปั้นขึ้น SS แล้วก็พอแล้วปล่อยแค่นั้น โอเคก็ถือว่า part นี้ถือว่าประสบความสำเร็จไป อีกระดับหนึ่งแล้วกัน ก็เดี๋ยวรอ อาจจะไม่รอแล้วเดี๋ยวที่เหลือผมไปเปิดเองกันเพราะว่า stigma มันเหลืออันหนึงนะครับเนาะ stigma มันเหลืออันเดียวแล้วก็เดี๋ยว full ละนะครับสำหรับฟูกะนะครับผมโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม กันมาโดยตลอดอันนี้ก็น่าจะเป็น ตัวสุดท้ายของ part แรกที่ผมเปิดแล้วนะครับก็น่าจะไม่มีตัวอื่นแล้วนะส่วนบนเนี่ยก็ <laughs> รอมันวนมาเดี๋ยวค่อยไปกด stigma กดอาวุธให้มัน
1 hour later.
เอา ก็ เติมยัดไป คือผมไปเติมเว็บมาครับมันเติมมา710 บาท ซึ่งผมก็นึกว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับแพ็คตรงนี้ซึ่งไม่เกี่ยวเลยเหรอ อ้าวไม่เกี่ยวกับแพ็คเหรอ อ้าวมันคือเติมนอกไปเลย นั่นแหละครับก็เปิดไปอีกประมาณเท่าไหร่วะ อีกประมาณ 2-3 โลก็ได้มาแล้วนะครับ ก็ได้ปานครบแล้วตอนนี้ เนาะตอนนี้ฟูกะเรา มีปานครบแล้วเด้อนี่ โอ้โห ช่วงแถมมันก็แถมไม่สุด เพราะว่า ไหนๆก็จะครบแล้ว เอาให้หมด ก็เลยเติมไปนิดนึง นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สำหรับฟูกะ full ทั้ง stigma full ทั้งอาวุธ แล้วก็ ตัวก็ระดับ S2 อีก โอ้โห ถือว่าได้มาคุ้มมาก part นี้นะครับ โอ้โห ของสถานะอะไรเนี่ยคือแบบ สุดยอดมากโจมตี 1,300 คี92 SP อะไรอะไรเยอะแยะตุ้มเป๊ะมากๆ ก็ถือว่า น่าจะ หมด แล้วนะครับสำหรับ part 1เนาะ part 1ก็สำหรับ Honkai Impact นะครับ part 1ก็ เป็นตัวสุดท้ายที่ผมปั้น มาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็กดสุดให้ทั้งหมดเลย ทั้งชุด ไม่ได้ทั้งชุดทั้งตัวทั้งอาวุธ stigma ครบแล้วตอนนี้ ต่อไปเป็นช่วงของ part 2นะครับ part 2เราก็จะกดแค่ตัวแค่นั้นแล้วก็ stigma อาวุธเนี่ยมัน craft ได้ใช่ไหมอันนี้ก็จะหมดแล้วนะครับ เนาะ part 2เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะครับ ว่าผมจะกดตัวอะไร เพราะว่าตอนนี้ เซดีน่ายังไม่ใช่ตัวที่ผมอยากได้มากที่สุด นั่นเองก็เลยเดี๋ยวรอว่าตัวมันมาก่อนแล้วกัน ก็เดี๋ยวจะมากดให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่า rate อะไรเนี่ยมันก็ลงค่อนข้างเยอะมาก นั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใน part หน้าๆอะไรกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปใครชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ก็ พูดอีกรอบ <laughs> แต่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะ เจอใหม่สำหรับ part 2กดกาชา part 2เจอกันดูซิว่าจะตัวแรกจะเป็นตัวอะไร อย่ารอเจอตัวถูกใจแล้วอย่ามาอัดให้ดูกันนะครับ วันนี้ไปละเจอใหม่ part หน้าสวัสดีบ๊ายบายครับบ๊ายบาย